โปรเฟิร์สลงไปตีเองนะ
เฮ้ยนั่นมันแรงงานพม่า ที่ตกอยู่อะแก
เออดิมันว่างงานไงมันว่างจะตัดอ้อยก็เลยมาให้มันมาช่วยนั่นหน่อย
เฮ้ยทำไมมันแรงงั้นล่ะ
ระดับกูตีแล้วไม้เดียวกินเขาบอกแล้วอย่าให้ตีอย่าให้ตี
ทำไมมันแรงจังล่ะหลุดแล้วมั้ง
อย่าให้หลุดนะ เอาเดียวไว้นะ
หลุดแล้ว
เปลืองเมมนะ ปกติเก็บเมมไว้ถ่ายหนังโป๊อย่างเดียว
ฝนตกด้วยอ่ะพี่
ว่าบอกแล้วว่าไม้เดียวโดน ฮะ ใช่เหรอเบรกบางไว้งั้นน่ะเลี้ยงไว้เอาตัวขึ้นก่อนสวิงอยู่ไหนอะ นี่ครับผมตีให้ไม้แรกเลยโดนเลย บอกแล้วจะให้ถึงมือผม บึกไหม เบรกบางนะเอาตัวขึ้นถ่ายรูปก่อน ใหญ่อะดิ บอกแล้วเหยื่อปลาพาอ้วนอะสุดติ่งจริง ยกไม่ได้เลยคันหักเลย จิกตังเมียซื้อมาไม่รู้เท่าไหร่เลย ครับไซส์สวยครับ ไม่ใช่ขี้ครับตัวนี้ก็ น้องๆน่าจะไซส์สาม up
สาม up
หรือกว่า หรือห้าวะ
ห้าหกโล
ไง เอาดูหัวหัวมันเล็กๆไง นี่ครับ ผัวผัวพม่าเมียเขมรครับนี่ดู <laughs> จ้างจ้างแรงงานพม่ามาเดี๋ยวผม ผมหา tester ไม่ได้ผมต้องจ้างแรงงานพม่ามาถูกพม่าเขมรคิดดูเดียวโห
ปล่อยเลยค่ะดู
ปล่อยไม่ได้นะผลงานยิ่งน้อยนะช่วงเนี้ย <laughs> บอกแล้วว่าจะให้
ไม่เจอหัว
นั่น จุ่มไว้จุ่มไว้
เขาเป็นคนมาตัวสั้นมาก
เขา เขาเขาเหม็นตักปลาไปครับ
มาตักเองนะ
ใครถือกล้องครับผมต้องถือกล้องเนี่ย
มาแล้วมาถือเอง
ถือไม่ได้
หนูตักไม่เป็น
อ้าว
ไหนล่ะ